อัปเดต ความคืบหน้าล่าสุดเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมายืนยันว่า กลุ่มเปราะบางหรือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทพร้อมกันทุกคน ในจำนวนเงินที่เท่ากัน จะไม่มีการแจกกลุ่มไหนก่อน นั่นหมายความว่าทุกคนที่มีสิทธิ์และผ่านเกณฑ์ จะได้รับเงินดิจิทัลพร้อมกันในไตรมาสที่ 4 ซึ่งจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงไตรมาสที่ 3 คือเดือนสิงหาคมหรือเดือนกันยายน โดยทุกคนต้องทำการลงทะเบียน และทำการยืนยันตัวตนผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของทางรัฐบาล โดยเราสามารถทำการดาวน์โหลด และทำการติดตั้งแอปพลิเคชันทางรัฐ ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ซึ่งมี 4 ขั้นตอนง่ายๆ สามารถทำตามนี้ได้เลย ขั้นตอนที่ 1 ให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ จาก App Store หรือ Play Store จากนั้นให้เปิดไปที่แอปพลิเคชัน และเริ่มการสมัครสมาชิก กดไปที่เริ่มต้นการสมัคร อ่านรายละเอียด เงื่อนไข แล้วกดยอมรับ ขั้นตอนที่ 2 ให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อทำการสแกนบัตร หลังจากนั้นให้ทำการสแกนบัตรประจำตัวประชาชน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ให้อยู่ในกรอบที่กำหนด แล้วให้เราทำการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตร ชื่อนามสกุล และวันเดือนปีเกิด ขั้นตอนที่ 3 ให้เราทำการสแกนใบหน้า โดยให้เรากดไปที่เริ่มต้นสแกน แล้วทำตามคำสั่งตามที่แอปบอก ไม่ว่าจะเป็นขยับหน้า หรือกระพริบตา หลังจากนั้นให้รอระบบประมวลผล และขั้นตอนที่ 4 ให้เราทำการกำหนดชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน โดยชื่อต้องมีไม่ต่ำกว่า 4 ตัวอักษร รหัสผ่านต้องมีไม่ต่ำกว่า 8 ตัวอักษร โดยต้องมีตัวอักษรที่ไม่ใช่ตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัว หลังจากนั้นระบบจะให้ตั้งค่าพินทั้งหมด 6 หลัก เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน เมื่อเสร็จแล้วก็สามารถเริ่มต้นใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐได้เลยนะคะ โดยทางกระทรวงการคลังได้มีการกำหนดแผนการลงทะเบียน และวันรับเงินดิจิทัลเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะเริ่มลงทะเบียนได้ในไตรมาสที่ 3 และเริ่มรับเงินเพื่อใช้จ่ายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2517 พร้อมกับได้สรุปหลักเกณฑ์ของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเอาไว้ดังนี้ สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเพื่อรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ต้องผ่านคุณสมบัติดังนี้ 1. ต้องมีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป ภายในวันที่ 30 กันยายน 2517 และถ้าต่อให้เด็กที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปแล้ว แต่ว่ามีเงินฝากเกิน 500,000 บาท ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินที่พ่อแม่ออมให้ลูกก็ตาม กลุ่มนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ เพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีรายได้ และจะถูกตัดสิทธิ์ทันที 2. ต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เกินปีละ 840,000 บาท หรือมีเงินเดือนไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน ซึ่งเกณฑ์รายได้วัดจากฐานข้อมูลเงินได้ของกรมสรรพากร ณ ปี 2516 ซึ่งสิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2516 ซึ่งได้กำหนดว่าต้องมีรายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปี หรือมีเงินเดือนไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน และ 3. ต้องมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท ซึ่งเกณฑ์เงินฝากได้กำหนดไว้คือไม่เกิน 500,000 บาท จะนับเฉพาะเงินฝากสกุลเงินบาทเท่านั้น รวมกันทุกบัญชี ทั้งในส่วนของธนาคารพาณิชย์ และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีเงินฝากประจำ บัญชีฝากออมทรัพย์ บัตรเงินฝาก ใบรับเงินฝาก เงินฝากกระแสรายวัน โดยจะไม่นับรวมสลากออมทรัพย์ สลากออมสิน หุ้น พันธบัตร ซึ่งนับวันสิ้นสุด คือวันที่ 31 มีนาคม 2517 สำหรับช่องทางในการรับเงิน และการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ทางรัฐบาลจะมีการใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ทางรัฐ หากใครยังไม่เคยลงทะเบียน และไม่เคยใช้บริการ ก็สามารถทำการดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Google Play โดยสามารถเตรียมความพร้อมก่อนวันลงทะเบียนได้เลย และมีหลายคนสอบถามกันเข้ามาว่า เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ไม่สามารถใช้ซื้ออะไรได้บ้าง สำหรับเงินดิจิทัลจะไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าดังต่อไปนี้ได้ 1. คือสินค้าออนไลน์ 2. สิ่งของที่เป็นอบายมุข ไม่ว่าจะเป็นเหล้า บุหรี่ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ กัญชา กระท่อม พืชกระท่อม และผลิตภัณฑ์จากกัญชาและพืชกระท่อม 3. บัตรกำนัลหรือบัตรเงินสด 4. เพชรพลอย ทองคำ และอัญมณี และ 5. สำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ไม่สามารถใช้ชำระหนี้ ชำระค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำมัน ค่าก๊าซธรรมชาติ และค่าเทอมได้ ไปฟังแถลงจากคุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกันได้เลยค่ะ
ในส่วนการประชุมในวันนี้คณะกรรมการได้มีการให้ความเห็นชอบในหลายประเด็นนะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของสาเหตุและความจำเป็นในการดำเนินโครงการ ซึ่งคณะกรรมการได้ให้ความเห็นชอบว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2567 คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในระดับต่ำกว่าศักยภาพ อีกทั้งยังมีแนวโน้มเติบโตลดลงเมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมา เศรษฐกิจไทยยังคงเผชิญกับความท้าทายจากทั้งในและนอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ การฟื้นตัวของรายได้ประชาชนที่มีความเหลื่อมล้ำจากชุดหลังจากช่วงโควิด -19 ปัญหาหนี้ครัวเรือนและภาระดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ซึ่งบั่นทอนด้านกำลังซื้อของประชาชน ประกอบกับภาวะเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวช้า รัฐบาลจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการ เพื่อเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้กระจายตัวไปสู่ท้องถิ่นและชุมชน โดยมีขอบเขตและเงื่อนไขที่เหมาะสมกับบริบทเศรษฐกิจในปัจจุบัน ควบคู่กับการระมัดระวังและป้องกันความเสี่ยงทางด้านการคลัง รวมถึงมีแนวทางในการช่วยลดผลกระทบดังกล่าว เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนโดยรวม ตลอดจนการรักษาวินัยทางการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้คณะกรรมการได้วางแนวทางการดำเนินโครงการและรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆ ไว้ดังนี้ครับ 1นะครับ กลุ่มเป้าหมายครับ ประชาชนจำนวนประมาณ 50 ล้านคน โดยจะมีเกณฑ์ได้แก่ผู้มีอายุเกิน 16 ปี ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษี และมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจ รวมกันไม่เกิน 500,000 บาท อันนี้เป็นเกณฑ์เดิมที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ 2. เงื่อนไขการใช้จ่ายครับแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้า โดยใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ โดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้น อันนี้มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ในรอบแรกการใช้จ่ายเราจะกำหนดเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจไปถึงฐานราก จะกำหนดให้ใช้จ่ายได้เฉพาะร้านค้าในไซส์ที่มีขนาดเล็ก เพื่อให้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดในเวลาต่อไป กลุ่มที่2ครับ การใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้า จะไม่มีกำหนดเงื่อนไขในเรื่องของเชิงพื้นที่ และขนาดของร้านค้าระหว่างร้านค้ากับร้านค้าที่จะมีการแลกเปลี่ยน ทั้งนี้การใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบครับ โดยส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงคือรอบที่ 1 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้น 3 ครับ สินค้าทุกประเภทสามารถใช้จ่ายผ่านโครงการได้ ยกเว้นสินค้าอบายมุขน้ำมันบริการและออนไลน์ รวมถึงสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดขึ้นนะครับ 4 ครับ สำหรับการใช้จ่ายภายใต้โครงการจะใช้ระบบที่พัฒนาขึ้นเองโดยหน่วยงานของภาครัฐ ได้แก่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เป็นซูเปอร์แอปของรัฐบาล โดยการใช้งานจะพัฒนาให้สามารถใช้จ่ายได้กับธนาคารอื่นๆ ในลักษณะ Open Loop ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดทำของภาครัฐ โดยรัฐบาลจะดำเนินโครงการให้เป็นไปอย่างรอบคอบโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ตามกฎหมาย 5 ครับ คุณสมบัติของร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการ ต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้นใน 3 ประเภท 1 คือภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT 2 คือภาษีเงินได้นิติบุคคล CIT และ 3 คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา PIT เฉพาะผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากร คือเป็นประชาชนผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายเท่านั้นนะครับ ส่วนการถอนเงินสดนะครับ ร้านค้าจะไม่สามารถถอนเงินสดทันทีได้หลังประชาชนใช้จ่าย แต่จะถอนเงินสดได้ต่อเมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่ 2 เป็นต้นไปนะครับ ต้องใช้จ่ายก่อนอีกหนึ่งรอบ ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงของการทุจริตในเรื่องของโครงการและเพิ่มผลที่จะเกิดกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ ข้อ 6 ครับสำหรับระยะเวลาในการดำเนินโครงการประชาชนและร้านค้าสามารถเข้าร่วมโครงการได้ภายในไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 และจะเริ่มใช้จ่ายได้ภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 ข้อ 7 ครับ เพื่อป้องกันการทุจริตภายใต้โครงการ คณะกรรมการได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการด้านการตรวจสอบการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ โดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธาน มีผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับเป็นกรรมการ และที่ประชุมครับได้มีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยมีผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นประธานมีหน้าที่ในการกำหนดเงื่อนไขรายละเอียดโครงการและระบบให้สอดคล้องตามเงื่อนไข และเป็นไปตามระเบียบกฎหมายและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงการประสานงานและการประชาสัมพันธ์โครงการในประเด็นต่างๆด้วย ทั้งนี้ครับวันนี้คณะกรรมการได้มีมติเห็นชอบในรายละเอียดทุกประเด็นที่ได้นำเรียน และมอบหมายให้กระทรวงการคลังในฐานะเลขานุการและกรรมการนำมติที่ได้รับความเห็นชอบเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไปภายในเดือนเมษายนนี้ครับ ขอบคุณครับ